สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์เหรียญ YFI กันนะครับ วันนี้เนี่ยบวกไปถึง 43% เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่าราคาเนี่ยแซง Bitcoin ไปแล้วนะครับสำหรับตัวเหยิน Finance นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างน่าเก็บนะครับในระยะยาวเหมือนกันเพราะว่าจำนวนเหรียญของเขาเนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากนะครับเพียงแค่ 36,666 เหรียญเท่านั้นเองนะครับทั่วโลกนะครับเปรียบเทียบกับ Bitcoin เนี่ย Bitcoin มีมากถึง 21 ล้าน Bitcoin นะครับ แต่สำหรับเหยิน Finance นะครับมีเพียงแค่ 36,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้ราคาของตัวนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างน่าเก็บอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในระยะยาวนะครับปัจจุบันนะครับเหรียญเหยิน Finance นะครับก็อยู่ในอันดับที่ 58 นะครับใน rank ของ Market Cap นะครับผมในวันนี้ก็บวกมาถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมราคาอยู่ที่ 76,000 นะครับกว่าเหรียญแล้วนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้นะก็ถือว่า rank เนี่ยค่อนข้างก้าวกระโดดมาอย่างไวเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็แซงซิลนะครับหรือว่าซิลิก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวเหยินไฟแนนซ์นะครับทีนี้เราไปดูกราฟกันบ้างครับว่ากราฟเนี่ยตอนนี้นะครับพุ่งไปแรงขนาดไหนนะครับ โอ้โห วันนี้วันเดียวนะครับแค่แท่งนี้แท่งเดียวนะครับแท่ง15นาทีเนี่ยบวกมาอีก 7% นะฮะ ค่อนข้างแรงเลยนะวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัว YFI นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสามารถแบ่งปันความรู้กันได้นะครับโอเคถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้นะครับสำหรับในกราฟ Day นะครับก็ได้ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะตีตรงนี้ให้ดูแล้วกัน นะครับ อยู่ที่ 1,900,000 นะครับทะลุขึ้นมานะครับแล้วก็พุ่งยาวเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าดอยเดิมนะครับสำหรับตัว YFI นะครับอยู่ที่นี่ครับประมาณ94ล้านนะครับสำหรับวันแรกที่เข้ามาใน Exchange Bitkub นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไฮเดิมเนี่ยค่อนข้างยังห่างไกลเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบปัจจัยทางเทคนิคกันบ้างนะครับผมจะใช้ Fibonacci นะครับในการช่วยดูนะครับผมเราก็มาเอาตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Fibonacci Retracement นะครับ ก็ตีตรงนี้นะครับจะใช้หัวตรงโซนนี้เราจะเอาหัวโซนนี้นะครับกับตูดตรงนี้นะครับผมเรามาดูกัน หัวตรงนี้นะครับกับตูดตรงนี้ โอเคขยายนะครับตอนนี้นะครับราคานะครับก็ได้ทะลุ แนวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งแนวนี้ก็อยู่ที่ช่วง 1.618 นะครับถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะแต่ถ้าพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเกิดข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับตัว YFI นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิเคราะห์ทางปัจจัยทางเทคนิคด้วย Fibonacci นะครับเป้าหมายต่อไปนะครับก็น่าจะมาอยู่ที่โซนประมาณตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดมันทะลุในโซนของ 1.618 ได้นะครับเป้าต่อมาก็จะมาที่เส้นสีแดงตรงนี้เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่านะครับก็ต้องดูกันไปนะครับว่ามันจะขึ้นได้จริงไหมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ